เดี๋ยวพามาดูมะอึกค่ะวันนี้ นี่ค่ะ บางทีการพูดกับต้นไม้ก็ได้ผลนะคะ เพราะว่ามะอึกต้นนี้มันไม่ยอมออกลูก ก็เลยบอกว่าถ้าไม่ออกลูกก็จะตัดทิ้งแล้วนะ หลังจากนั้นนางก็ออกลูกเลยค่ะ ดูท่าจะเริ่มออกลูกดกด้วย นี่ค่ะ สอง ไกลๆไปโน่น สาม แต่นางยังไม่ออกเป็นช่อนะคะ แต่ก็ยังดีกว่าที่นางไม่ออกเลย ก่อนหน้านี้นางไม่ออกลูกเลย ก็บ่นบ่นบ่นคุยกับนางทุกวัน นี่อีกลูกหนึ่ง นี่จะอีกลูกหนึ่งค่ะ นี่อยู่ใต้ใบ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แอบอยู่เนี่ย นี่ค่ะ สี่ลูก สี่ลูก เดี๋ยวก็คงจะออกเยอะขึ้นละค่ะ ก็ต้องเอาเชือกพยุงไว้ แล้วก็อยากให้ดูข้างล่างที่โคนต้นนิดนึง โคนต้นก็เต็มไปหมด มีตั้งแต่กระชาย ขมิ้นนะคะ อันนี้ก็ออร์แกนิกล้วนๆเหมือนกัน เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ใช้สารเคมีนะคะ